อูมูชูเปอร์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พีชอยู่ที่ The Pa Do Homestay บ้านหนองเขียว ตำบลห้วยโป่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มาเที่ยวบ้านหนองเขียวแล้วอยากจะมาพักที่นี่นะคะ ที่นี่เขามีชุดให้เช่าด้วยนะ นี่หลายคนบอกว่ามาเที่ยวหมู่บ้านแล้วอยากได้กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ อยากได้กลิ่นอายของความเป็นชนเผ่า ที่นี่เขามีชุดให้เช่าด้วยนะคะ ก็จะมีชุดหลากหลายสไตล์นะคะ เป็นชุดของพี่น้องปกาเกอะญอนั่นเองเนาะ ชุดแบบนี้ก็ชุดละ 100 บาทเท่านั้น ใส่ไปเลยทั้งวันค่ะ ใส่ไปเที่ยวหนองเขียว ใส่ไปเที่ยวสวนดอกไม้ด้านบนก็ได้นะ ฝีมือของชาวบ้านปักลูกเดือยแบบนี้เลยค่ะ ตัวหนึ่งอะถ้าซื้อก็เป็นพันอยู่นะคะ 1,000 กว่าบาท กระโปรง แค่กระโปรงนี่ก็ 600-700 ค่ะ พีชซื้อก็ 600-700 อยู่นะคะ มีให้เลือกหลายสี หลายไซส์ใส่ได้เลย นี่ก็เป็นเซวา อย่างพี่พีชก็ใส่สีแดงนะคะ ก็จะได้ตัดกับทุ่งดอกไม้ ปะ เราเช่าชุดแล้วเราจะไปถ่ายทุ่งดอกไม้กัน อ๋อ ลืมบอกของผู้ชายก็มีค่ะ ของผู้ชาย 50 บาทเองนะคะ นี่เสื้อปกาเกอะญอของผู้ชาย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ต้องมีคู่นะ ใส่เป็นคู่นะคะ ผู้ชายก็ 50 บาท ผู้หญิง 100 บาทนะคะ เดินได้ทั่วหมู่บ้านเลย ถ้าเราซื้อก็น่าจะไม่ไหวเนาะ พันกว่าบาท มาเช่าที่ The Pa Do Homestay เขามีให้เช่าด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราเช่าชุดเสร็จแล้วเราไปที่สวนดอกไม้กัน นี่ของเด็กน้อยก็มี แปลงโฉมเป็นสาวกะเหรี่ยงเสร็จแล้วนะคะ เรามาถ่ายรูปกับที่พักกันก่อนเลย เพราะว่าที่พักเขานั้นมีสวนดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็สามารถผิงไฟได้ด้วย มันเป็นพร็อพถ่ายรูปได้อะ พี่ชอบตรงเนี้ย กลางคืนเขาจะก่อไฟให้เราด้วยนะคะ เราก็สามารถมานั่งแคมปิ้งตรงนี้ได้นะคะ ส่วนตรงเนี้ยเป็นลานกางเต็นท์ได้นะ อันเนี้ยสามารถกางเต็นท์ได้ แล้วก็นี่เลย ไฮไลท์ ไฮไลท์ เห็นไหม พีชเลือกใส่สีแดงเพราะว่ามันตัดกับทุกอย่างของที่พักเลย ไปดูสวนดอกไม้กัน สวยมากๆเลยค่ะ ดอกกุหลาบของเขาดอกโตมากๆเลย เขาดูแลดีมากเลยนะคะ ที่นี่เราสามารถถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สวนดอกไม้ไม่ใช่มีแค่ดอกกุหลาบนะ มีดอกหลากหลายดอก มันสวยอะ ก็เขาจะทำเป็นแปลง เป็นแปลงแบบนี้ไว้ มันมีหน้าที่พัก เซลฟี่กับดอกไม้ นี่ สวยมาก นึกถึงตอนที่เราแบบว่าเรียนหนังสือตอนมัธยมแล้วก็ทำกระทงอะเนาะ เขาใช้ดอกแบบนี้นะคะ มาถึงสวนดอกไม้ด้านบนแล้วนะคะ เดินขึ้นมาข้างบนเราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลย ทุ่งสีแดงแบบนี้เลย ใส่เสื้อแดงตัดกับดอกไม้แดง สวยเนาะ แล้วก็จะมีกล้วยไม้ด้วยนะคะ เขาปลูกกล้วยไม้ตรงนั้น อุ้ย หลายจุดเลยค่ะ ตอนเนี้ยดอกไม้อยู่หน้าที่พักด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวที่พักให้ดูอีกทีทั้งสองหลังเลยเนาะ ด้านบนนี้นะคะ มีต้นอันนี้ด้วยนะ ของคนกะเหรี่ยงเขาเรียกว่าต้นตองกอเนาะ ส่วนข้างๆสวนดอกไม้นะคะ จะเป็นสวนกาแฟ เขาจะปลูกกาแฟด้วยนะ ข้างบนที่พักนั่นใช่หมดเลยนะคะ กาแฟหมดเลย นู่นเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นสวนกาแฟหมดเลย ทุ่งบัวตองก็สวยเหมือนกัน ทุ่งบัวตองก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือทุ่งบัวตองข้างบนของบ้านหนองเขียวนะคะ เราก็ถ่ายมุมนี้มาแบบสวยมากเลย เดิน slow slow ไปก็แบบสวยค่ะ ใช้มุมโดรนในการถ่ายเลยค่ะ เดินลงมาอีกนิดเดียวเราก็จะเจอกับสวนกาแฟนะคะ สวนกาแฟเขายังมีอยู่ 3 ที่เนาะ ด้านบนที่พีทบอกนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวนกาแฟข้างๆที่พักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขากำลังคัดแยกเมล็ดที่มันแบบมันแมลงกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้แต่เม็ดดีๆ ดูเม็ดกาแฟเขาโตมากเลยนะ น่าจะอยู่ที่อากาศด้วยแหละเนาะในการปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือลูกที่มันไม่ดีใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยเก็บลูกที่มันไม่ดีออกนะคะ แยกแบบนี้ อันนี้คือกาแฟสายพันธุ์
อาราบิก้า
อาราบิก้านั่นเองนะคะ อยู่ที่อากาศด้วยเนาะพี่เนาะในการปลูกนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้างๆก็เป็นโรงเรือนนะคะ การปลูกผักปลอดสารพิษของที่ The Pa Do Homestay ที่พี่เคยลงคลิปไปนะคะสิเม็ดโตๆทั้งนั้นเลย กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ยังไม่หมดเลยนะคะ มีอีกตั้งเยอะแยะเลยที่มุมถ่ายรูป ถ้ามาที่ The Pa Do Homestay บอกเลยว่าครบนะคะ ทั้งชุดสวยๆในการเช่าแล้วก็มุมถ่ายรูปค่ะ